สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการดื่มกับออมดิฉันนางสาว Tamonwan Teerathamrongsawat เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับ ร้านหลงตัง เป็นร้านที่กำลังเป็นไวรัลในตอนนี้ เพราะเป็นร้านย้อนยุคสไตล์จีน เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูเมนูและรายการอาหารในร้านกันเลยค่ะ
ร้านหลงตังไม่ได้เป็นร้านที่ขายแค่น้ำหรือว่าชากาแฟ แต่ยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมาย ดิฉันได้ลองสั่งเมนูที่ชื่อว่าโอยัวมาดื่ม คือเมนูกาแฟดำโบราณที่ไม่ใส่ครีมหรือน้ำตาล ทั้งนี้ทางร้านยังมีบอร์ดเกมให้เล่น เพื่อที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกันและซึมซับบรรยากาศภายในร้าน
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะทำไมถึงทำร้านแนวนี้ล่ะคะ
จริงๆแล้วร้านเนี้ยฮะเกิดขึ้นจากองค์ประกอบหลายอย่างมากเนาะที่มาของร้านนี้หนึ่งเลยคือพี่เป็นลูกหลานคนจีนที่แบบเป็นจีนดั้งเดิมเลยแล้วก็สอง ร้านเนี้ยใช้ชื่อว่าหลงตรังเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดตรัง อ่าฮะพอดีพี่มีญาติที่ขายติ่มซำอยู่ที่นั่นแล้วพี่ ชอบความเป็นเมืองตรังอะฮะใช่เลยเป็นที่มาของชื่อร้านว่าชื่อหลงตรังคือเราหลงไหลในจังหวัดตรัง แล้วก็ ความโบราณนะฮะในสถานที่แห่งเนี้ยเนาะมันเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเพราะว่าด้วยโครงสร้างตึก ที่มันเป็นชุมชนคนจีนนะฮะใช่ในซอยจะเป็นคนจีนทั้งหมดเลย เลยทำให้เราเลือกที่จะ ใช้ตึกเนี่ยฮะ ดึงบรรยากาศความเป็นโบราณคนจีนโบราณเป็น สภากาแฟของทางใต้ทุกอย่างมาผสมผสานกัน ตรงเนี้ยเรา ที่ใช้เวลาประมาณ3 ปี ในการวางแผนที่จะสร้างร้านนี้ อ่าฮะ ก็คือเราตั้งใจให้ตรงนี้ออกมาเป็นสภากาแฟ ที่สามารถให้ผู้คนนะครับตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานจนไปถึงแบบคุณปู่คุณย่าเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพักผ่อนที่นี่ได้นะฮะคอนเซ็ปต์ของร้านเราเลยที่เรามีคือ เราอยากให้ทุกคนนะฮะหยุดทุกอย่างวางทุกอย่างลง แล้วปล่อยให้หัวใจตัวเองได้หายใจณสถานที่แห่งนี้ ใช่ มันก็เลยเกิดเป็นที่แห่งนี้ขึ้นมา
วิธีการเดินทางมา มายังไงคะ
วิธีการเดินทางมาถ้าให้แนะนำที่ง่ายที่สุดตอนนี้นะฮะก็จะเป็น รถจักรยานยนต์เนาะใช่ก็จาก องค์พระนะครับเราออกทางฝั่งประตูโพธิ์ทอง ไม่ได้ดิ ต้องออกจากฝั่งตลาดใช่ไหมออกจากฝั่งตลาดข้ามสะพานยักษ์นะฮะผ่านสถานหน้าสถานีรถไฟเลี้ยวขวา มาแล้วมันก็จะเป็นแยกใช่ไหมก็เลี้ยวซ้ายมาครับจะเจอเป็นโค้งตรงนี้เขาเรียกโค้งวัดกลาง ซึ่งแต่ถ้าเกิดลูกค้าที่เอารถยนต์มาครับเราจะแนะนำให้จอดรถด้านนอกริมถนนแล้วเดินเข้ามาดีกว่า
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ